นิปปอนอ๋อนิปปอนเออใช่ก็ประกาศอะไรบ้างนะ ประกาศเซมก็หนูยินดีกับเจลลี่มาก แต่ว่าเชื่อว่าคือเจลลี่อะชอบเพลงนี้มากๆใช่ไหมทุกคน แบบชอบมากอะคือหนูเชื่อว่าถ้าเราแบบคือคนที่ชอบอะไรแล้วแบบได้ทำสิ่งนั้นอะมันจะต้องออกมาได้ดีอะตกใจไหมตอนประกาศเซม ตกใจคือหนูไม่ได้คิดว่าหนูจะติด แต่ว่าทุกคนดีใจไหม คือหนูไม่รู้ว่าหนูหนูไม่กล้าดีใจเยอะแบบว่าไม่กล้าดีใจไม่รู้กลัวทุกคนดีใจกับหนูไหมดีใจมาก โอเค ถ้าทุกคนดีใจหนูก็โอเค Monet กระซิบอะไรกับน้อง Praew บนเวที หนูถาม Praew ว่าใครเป็น center どうして君が好きだ ช่วงนี้เห็น TikTok คุณแม่ด้วยเป็นนักรีวิวไปแล้ว ทุกคนคือแบบแม่หนูแบบทุกคนไป support แม่หนูกันได้นะ คือแบบ she wanna ปักตะกร้า so bad อะคือเขาอยากปักตะกร้ามากแบบ คือหนูรู้ว่าแม่หนูไม่ได้อยากขายอะไรหรอก คือแม่แค่แบบอยากเล่นขายของเฉยๆคือแม่แค่แบบแค่อยากปักเฉยๆแบบ feel ว่าง feel แบบไม่มีอะไรทำอะทุกคนคือก็ไป support กันได้นะ เพราะว่าถ้าไม่ถึง พัน followers มันไม่สามารถปักตะกร้าได้อะทุกคนก็ please support เป็นดาว TikTok แหละเออแต่หนูก็แอบแบบแอบห่วงแม่คือหนูห่วงแม่มากแบบ หนูไม่ชอบให้แบบแฟนคลับผู้ชายมาเมนใน TikTok แม่อะแบบมาเมนแบบคือห่วง คือแบบห่วงอะทุกคนจะว่าอะไรป่ะถ้าหนูห่วงแม่ ทุกคนว่าอะไรไม่ได้หรอก because she's my mom ห่วงแม่ เออทุกคนไม่ห่วงแม่กันเหรอ ทุกคนห่วงแม่ตัวเองกันปะคือหนูห่วงแม่มากแบบห่วงอะไม่ใครห่วงแม่ปะห่วงอะไม่แต่ว่าเม้นเม้นแบบน่ารักน่ารักมันก็ก็เรื่องปกติไง แต่ว่าแบบคิดว่าทุกคนน่าจะแยกแยะได้